เขาบอกว่าทุกหน้าร้อนต้องมีข่าวนี้มาตลอดนะแล้วก็ลือกันมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ แล้วทุกปีอ่ะช่วงหน้าร้อนก็ต้องมาหักล้างข่าวปลอมเรื่องนี้กันตลอด คือเขาบอกว่าห้ามให้ก้อนน้ำแข็งลดความร้อนกับสุนัข ทำไมล่ะ อย่างเราร้อนๆเนี่ยเรากินน้ำเย็นกินไอติมเนี่ยก็ช่วยได้ แล้วทำไมสุนัขทำไม่ได้ เพราะมันมีโพสต์ตัวหนึ่งฮะเขาอ้างว่าเขาเป็นสัตวแพทย์ เขาบอกเมื่อเช้าเนี่ยนะมีลูกค้าเอาสุนัขมาแล้วตาย เพราะว่าไปให้น้ำแข็งก้อนในตอนที่อากาศร้อน เขาก็เลยเตือนเลยนะ อย่าเอาน้ำแข็งก้อนไปให้สุนัขกินนะ เพราะแทนที่จะเป็นการลดอุณหภูมิ เขาบอกว่าเนี่ยไปทำให้สุนัขเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเขาร้อนขึ้น มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เราก็สงสัยนะ เขาอ้างศัพท์เทคนิค มันเกิดจากส่วนของสมองที่เรียกว่าไฮโปทาลามัส อันเนี้ยมันแทนที่จะทำให้ร่างกายมันเย็นขึ้น มันกลับไปทำให้ไฮโปทาลามัสคิดว่าไอ้ความเย็นเนี่ยมันเกินปกติ แล้วทำให้มีการสะสมความร้อนในร่างกาย ทำให้สุนัขเนี่ยร้อนขึ้นนะ เป็น heat stroke ไปนะ เขาเลยเตือนเลยนะ ว่าอย่าเอาก้อนน้ำแข็งไปให้สุนัขในวันที่อากาศร้อน จะทำให้ตัวเขาร้อนขึ้นแทนนะครับ นี่อ้างแบบนี้คนก็แชร์กัน มา ยี่สิบ ปีแล้วอ่ะ ทุกๆหน้าร้อนในสหรัฐเขาเลยต้องเอาเรื่องนี้มาหักล้างกัน ไม่รู้ว่าเมืองไทยเคยมีแชร์เรื่องนี้กันหรือเปล่านะ แต่บ้านเรานี่ก็สุนัขตากแดดกันเยอะมากนะครับ ก็ต้องดูว่าตกลงมันจริงไหมนะครับ ในเมื่อเขาพูดถึงเรื่องศัพท์เทคนิคนะ ไฮโปทาลามัส เราก็ต้องไปดูก่อนว่ามันคืออะไรนี่คือภาพในสมอง ไฮโปทาลามัสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสมองส่วนหน้านั่นเองนะ มีความซับซ้อนมากนะ อันนี้พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดดังนั้นในสุนัขในมนุษย์ก็มีเหมือนกันนะ มีหน้าที่เชื่อมโยงการทำงานของระบบประสาทและต่อมไร้ท่อนั่นเอง การทำงานเขาเนี่ย เยอะไปหมดเลยนะครับ ควบคุมการเต้นหัวใจ ความดันเลือด ความหิว การหายน้ำ ความอ่อนล้า การพักผ่อน ความโกรธ ความต้องการทางเพศ ควบคุมนาฬิกาชีวิต ควบคุมฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย และที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วยนะครับ ไฮโปทาลามัสเนี่ยมีการทำงานอยู่สองส่วน ส่วนที่เรียกว่า anterior hypothalamus นะตัวที่เป็น เอ เอช สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ควบคุมระบบการระบายความร้อนเมื่อเราสัมผัสความร้อนนั่นเอง ในวันที่อากาศร้อนนะครับ การทำงานของส่วนนี้ก็คือช่วยในการระบายความร้อน ก็คือการที่เราเหงื่อออกมานั่นเอง ก็แสดงว่าการทำงานของ anterior hypothalamus เนี่ยยังปกติอยู่นะ เราอากาศร้อนแล้วก็ระบายความร้อนด้วยการเหงื่อออกนั่นเองนะ แต่ถ้ากลับกันวันนั้นอากาศหนาวนะครับ ส่วนที่ทำงานก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสีแดง พี เอ็น อันนี้เป็น posterior hypothalamus อันนี้ควบคุมการสะสมความร้อนในร่างกาย ก็คือในเมื่อมันเย็นแล้วเนี่ยนะก็ต้องสะสมความร้อนในร่างกายไว้ก่อน สิ่งที่ทำออกมาคือไปกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อคือให้เกิดอาการสั่นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการทำงานของไฮโปทาลามัสส่วนที่รับมือความร้อนและความเย็นนั่นเอง มันก็เป็นเรื่องปกตินะเวลาเราร้อนแล้วก็เหงื่อออกนะเวลาเราหนาวแล้วก็สั่นแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมันมีการทำงานของสมองของเราที่ซับซ้อนช่วยให้ร่างกายเรารับมือกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปได้นั่นเองนะนี่ก็คือโครงสร้างร่างกายของมนุษย์เรานะที่รับมือกับสิ่งต่างๆได้อย่างแยบยลแบบนี้นะซึ่งที่เขาอ้างเนี่ยมันเหมือนกับว่านะครับการให้น้ำแข็งกับสุนัขเนี่ยทำให้การทำงานของไฮโปทาลามัสสองอย่างเนี่ยมันสับสนกันไปนะคือแทนที่ตอนอากาศร้อนเนี่ยเราจะระบายความร้อนใช่ไหมแต่พอไปให้น้ำแข็ง มันทำให้ร่างกายสับสนว่าเอ๊ะตอนนี้เราหนาวอยู่หรือเปล่านะ สะสมความร้อนในร่างกายดีกว่า กลายเป็นว่าเราร้อนขึ้นเนี่ยเขาอ้างแบบนี้ คืออันนี้ต้องบอกเลยเป็นข่าวปลอมที่ ทั้งสัตวแพทย์ทั้งหน่วยงานเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยเขาต้องมีการหักล้างกันมาทุกปีนะครับ อย่างนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของสัตวแพทย์นะเขาก็เอาเรื่องนี้มาอธิบาย ตกลงเราสามารถให้ก้อนน้ำแข็งกับสุนัขได้ไหมนะครับบอกได้นะครับได้แน่นอน อันนี้ก็เป็นหน่วยงานอีกอันนึง The Kennel Club นี่ก็เป็นองค์กรเกี่ยวกับสุนัขของอังกฤษเลยนะก็เขาบอกเหมือนกัน ทั้งน้ำแข็งทั้งไอติมก็ให้ได้นะครับ นี่หน่วยงานนะ Blue Cross มูลนิธิสวัสดิภาพสัตว์ก็พูดเหมือนกันหมดนะการให้ก้อนน้ำแข็งหรือของเย็นเพื่อลดความร้อนแก่สุนัขเนี่ย ไม่ทำให้ร่างกายสุนัขมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างที่กล่าวอ้างไม่เกี่ยวนะ แถมยังช่วยลดความร้อนให้สุนัขได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือเน้นต้องเป็นสุนัขที่สุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีป่วยอะไรมาก่อน ก็เหมือนเราแหละนะเราวันที่ร้อนเรากินของเย็นมันก็ช่วยลดความร้อนในร่างกายได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนที่ออกมาเตือนเนี่ยเขาอาจจะห่วงใยหรือเปล่าว่าถ้าเกิดมีการให้น้ำแข็งเลยมากเกินไปเนี่ย อันนี้ไม่ดีจริงๆนะฮะ คือการจะให้น้ำแข็งกับสุนัขในวันที่อากาศร้อนต้องคำนึงเรื่องของปริมาณแล้วก็ขนาดของก้อนน้ำแข็งด้วยนะครับ ก้อนน้ำแข็งเนี่ยต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับกับสุนัขแต่ละตัวไม่งั้นอาจจะติดคอได้ อันนี้อันตรายนะครับ อีกอันนึงก็คือในการให้สมมุติให้อยู่ในชามนะมีน้ำและใส่น้ำแข็งเยอะๆเนี่ยบางทีสุนัขที่หิวมาเนี่ยแบบกินเยอะเกินไปเร็วเกินไปเนี่ยอันนี้อาจทำให้กระเพาะบวมได้นำไปสู่ภาวะที่ว่ากระเพาะขยายตัวและบิดตัว อันนี้อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตเขาก็เตือนเหมือนกันถ้าให้ให้อย่างพอดีนะไม่ได้ให้เยอะเกินไป อีกแบบหนึ่งก็คือเอาไปใส่ในอ่างอาบน้ำแล้วเอาสุนัขไปอาบเนี่ยถ้าเกิดใส่น้ำแข็งเยอะมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยลดอุณหภูมิลงเร็วเกินไปนะอันนี้นำไปสู่อาการช็อกได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก็คือถ้าให้ให้ได้แต่ต้องให้อย่างเหมาะสมนะและที่สำคัญเลยนะครับอาการ heat stroke ของสุนัขในหน้าร้อนเนี่ยนะ มันก็มีอยู่จริงๆอย่างบ้านเรานี่ก็อากาศร้อนเยอะนะสุนัขจรจัดก็เยอะนะ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เขาก็เลยมีการให้ระวังนะสุนัขกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็น heat stroke ก็เหมือนกับคนก็คือสุนัขที่เป็นลูกสุนัขนะสุนัขสูงวัยสุนัขที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือมีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจและระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็น heat stroke ได้ในวันที่อากาศร้อนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราสังเกตว่าสุนัขตัวนั้นกำลังเป็น heat stroke ก็มีจุดสังเกตอยู่สี่อย่างก็คือหอบถี่ก็คือการหอบเนี่ยเป็นการระบายความร้อนของเขานะ อันนี้ถ้าหอบถี่ก็เริ่มดูแล้วว่าหมาตัวนี้เริ่มมีปัญหาแล้วนะหรือน้ำลายย้อยนะครับอาเจียนหรือสลบไปเลยเนี่ยคืออาการบ่งบอกชัดเจนว่าเป็น heat stroke นะ ทางมูลนิธิป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ในอังกฤษและเวลส์นะครับแนะนำวิธีในการดูแลสุนัขที่เป็น heat stroke เนี่ยคือให้ลดอุณหภูมิของสุนัขอย่างช้าๆดังนั้นเรื่องของน้ำแข็งเนี่ยถ้าเป็นกรณีของสุนัขที่เป็น heat stroke ก็บอกอย่าให้เลยดีกว่านะอันนี้อาจจะอันตรายอาจจะทำให้มันลดอุณหภูมิเร็วเกินไปวิธีการปฏิบัติต่อสุนัขที่เป็น heat stroke ก็คือพาเข้ามาอยู่ในที่ร่มนะฮะแล้วก็นำน้ำเย็นมาลูบตามตัวนะแล้วก็ให้ดื่มน้ำในปริมาณที่ไม่มากเกินไป ถ้าเกิดอาการรุนแรงเนี่ยก็ให้ติดต่อสัตวแพทย์นะครับ อันนี้ก็ต้องแยกด้วยนะถ้าเกิดสุนัขคุณสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติดีเนี่ยให้ก้อนน้ำแข็งไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่สุนัขเป็น heat stroke เนี่ยเลี่ยงอย่าให้น้ำแข็งดีกว่าฮะพยายามทำให้เขาอุณหภูมิลดลงอย่างช้าๆอันนี้จะปลอดภัยกว่านั่นเองแต่แต่ถ้าสุนัขคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรให้น้ำแข็งในวันที่อากาศร้อนก็ไม่มีปัญหา